ทุกคนอยู่ๆเน็ตหลุดเฉยเลย บ้าจริง <laughs> กำลังมันหลุดไปนานหรือยังเนี่ย <laughs> ป๋าก็มัวแต่เล่นเกม ไม่รู้เลยหลุดไปเมื่อไหร่ อยู่ๆเน็ตหลุดเฉยวันนี้เน็ตไม่ดีทุกคน บ้าจริงๆเฮ้ยกำลังไลฟ์สดอยู่เน็ตหลุดนี่ถึงกับเครียด นะ สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีสวัสดีเน็ตหลุดนะ ไม่ใช้ทานตะวันได้ไหมไม่ใช้ทานตะวันป่าก็จบไปตั้งนานแล้ว ป่าก็ตายไปตั้งนานแล้วไม่มีแสงใช้ เน็ต999สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ โอเค ไปต่อเดี๋ยวจบด่านนี้เดี๋ยวมาคุยด้วย Back to the game back to the basic ไป ขยายอาณาเขต ดึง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 
Brains.
บูม เตอเดอเดอเตอเตอเตอเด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 ิมเดิม ขยายอาณาเขตต่อทุกคน
Brains.
แต่ตอนเนี้ยป๋าเห็นว่ามันมีตัวยิงไกลด้วยนะ ที่ป๋าเป็นกังวลก็คือตัวนั้นแหละ ไม่รู้มันจะมาไม้ไหนนะทุกคน แต่ป๋าคิดว่าป๋าเอาอยู่ ป๋าเอาอยู่ป๋าเอาอยู่ทุกคน ไม่ยากไม่ยาก ป๋าคิดว่า ไม่ยากเกินความสามารถของป๋าได้ ต่อไปนี้ก็แค่ ขยายอาณาเขตต่อ ขยายอาณาเขตต่อไป แบบไม่ต้องกลัวเกรงใคร โอเค สบายสบายทุกคนตอนนี้ ยังสบายสบายอยู่ อาจจะเริ่มจากข้างล่างก่อน ตึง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 ไป ขยายอาณาเขตต่อ อย่าไปกลัวมันทุกคน ซอมบี้มันไม่มีสมองมันสู้เราไม่ได้หรอก เราเป็นคนธรรมดาเรามีสมอง และสองมือ ขยายต่อขยายต่อ อย่าให้มันได้ใจ เอาอยู่หมดยังไม่ต้องใช้น้อง อันนี้วางเผื่อไว้ ตึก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 ตึงตึกตึกตึงตึกตึกตึง วางเผื่อวางเผื่อวางเผื่อ โอ้ตรงนี้ท่าทางจะเอาเรื่อง ตรงนี้รู้สึกเอาเรื่อง เฮ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว ใช้พริกเลยแล้วกัน ใช้พริกเลยแล้วกัน อย่าให้มันมีที่ยืนในสังคมทุกคน ป๋าจะไม่ให้มันมีที่ยืนในสังคม ขยายอาณาเขตต่อ จัดไป จัดไป ขยายต่อสิฮะทุกคนรออะไรรออะไร รออะไร อย่ามาเฟี้ยวแถวนี้ อ่ะไปต่อ ยิงมันโอ้ตอนนี้ damage ไม่ต่ำกว่า 500,000 ต่อ1 วินาที damage เป็นอะไรที่โคตรโหด ไป ขยายต่อ ตรงนี้น้องไม่น่าได้ใช้แล้วว่ะ น้องจะได้ใช้ไหม มาเหรอ มาเหรอ กลายเป็นเท่าซะ กลายเป็นเท่า อุ้ย ชิบเป๋ง ชิบเป๋ง ได้ไหม ได้ไหม ระเบิด ระเบิดเป็นจุล บอกเลย ระเบิดเป็นโจรจ้า อ่ะ ไป ไหนมาตรงไหนอีก มาตรงนี้อีก มาตรงนี้อีกก็จัดไประเบิด เอาวาง วาง วางไม่ได้เหรอ อะไรวะ What the hell โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ไหนไหนคนไหนซ่า คนไหนเฟี้ยว ตายนะ เรียบร้อยครับผม ผ่านแบบชิวๆ อยากให้ป๋าร้องเพลง เดี๋ยวจะหูหนวกกันนะสิ ป๋าร้องเพลง อาจจะเลิกติดตามป๋าไปได้ ถ้าเกิดว่าป๋าได้เริ่มร้อง <laughs> ใช่ เดี๋ยวจะเล่น Plants vs Zombies 2 ต่อครับ ขอจบอันแรกก่อนนะ ป๋าใช้ถั่วแล้วตัวที่หลับจะตื่น โอเครู้ แต่ป๋าคิดว่ามันเสียซ้ำสองอ่ะ เสีย คือเสียตังค์ซื้อตัวมาแล้ว ต้องเสียตังค์ซื้อถั่วมาใส่อีก เท่านั้นไม่พอ เสียช่องไปเต็มๆอีกหนึ่งช่องอีก ป๋าว่ามันไม่คุ้มไง ก็เลยไม่ใช้ ป๋าเคยเล่นเกมไหมครับ เคยครับ นี่ไงก็เล่นอยู่นี่ไง เราจะตายเพราะเสียงร้องของป๋าใช่แล้วทุกคนจะต้องตาย เล่น Five Nights at Freddy's 9ได้ไหม มันมี9ภาคแล้วเหรอทุกคน โอ้มันมี9ภาคแล้วเหรอ ภาคแรกยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะ แม็กซิดี้ได้เดี๋ยวจบอันนี้ไปเดี๋ยวป๋า reaction แม็กซิดี้ให้นะครับ ซอมบี้ the Hulk มีซอมบี้ the Hulk ด้วยเหรอ <laughs> มีซอมบี้ the Hulk ด้วย ไม่อยากดูไป <laughs> อะไรวะ เล่นภาค3ด้วย จะมีซอมบี้คนยักษ์ด้วยจัดไป ป๋าก็อยากเจอเหมือนกันว่ามันจะเฟี้ยวแค่ไหน Protect nearby platform Bungee and Catapult Protect nearby Protect ทำไมอ่ะ เสีย100เพื่อ Protect ป๋าไม่ต้องการ ไม่ต้องซื้อ Insurance ป๋าว่าเซตเมื่อกี้โหดสุดละ เซตเมื่อกี้คือโหด โหดจัด นี่ เอาหน้าตัวไหนอีกนะ ก็ตัวนี้อีก เนี่ย เซตเนี้ย ป๋าว่าเฟี้ยว เฟี้ยวสุดแล้ว เซตไหมจะบอกให้ เจอได้หมด เจอได้หมดบอกเลย คิดดูนะถ้าเกิดว่าป๋ามี ต้นไม้สองหัวเงินมันจะเยอะแค่ไหน ทุกคนคิดดู
The zombies are coming.
มาเลยเจ้าซอมบี้
Brains. Brains.
เกมนี้นะป๋าว่าถ้าเกิดเราเริ่มต้นด้วยการสร้างดอกทานตะวัน
Brains.
เยอะๆไว้ก่อนเนี่ยยังไงตอนหลังก็ได้เปรียบ โคตรได้เปรียบเพราะช่วงแรกเราต้องสร้างให้มันเร็วที่สุด นี่คือสูตรการเล่นจากป๋า ตึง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  อย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้เฟี้ยวกว่า
Brains.
ขยายอาณาเขตต่อไป เพื่อความรุ่งโรจน์ ของอาชีพและหน้าที่
Brains.
ไป ไปไปเรามาถึงขอบ เรามาถึงขอบแล้วทุกคน เรามาถึงขอบแล้ว โอเค ต้องสูตรนี้ สูตรนี้แหละตอบโจทย์ที่สุด วางรากฐานให้ดีแล้วชัยชนะจะมีแก่หมู่เรา <laughs> เดินมาสู่ความตายซะเจ้าซอมบี้หน้าโง่ เจ้าจงเดินมา รับชะตากรรมที่ไม่อาจหนีพ้น ชะตากรรมที่เจ้าจะต้องตาย โอเคแถวแรกเรียบร้อย ต่อมาป่าก็จะสร้าง โคตร โคตรพลังข้าวโพดในการสตัน มา เจ้าจงเดินมาสู่ความตาย โคตรพลังข้าวโพดแถวที่สอง นี่เป็นไง ทุกอย่างมันต้องมีสเต็ป ทุกอย่างมันต้องลงตัวเป๊ะ ทุกอย่างมันลงตัวเป๊ะอยู่แล้วทุกคน เรียบร้อยฮะ มาข้าวโพดแผงที่2เรียบร้อย ต่อไปก็คือ ผักกาดต่อเลย มันคือผักกาดใช่ไหมทุกคน ป๋าคิดว่ามันคือผักกาดนะ มันคล้ายมาก ขยายอาณาเขตต่อ ไม่รอ ไม่รอจ้ะ ขยายต่อไปเรื่อยๆ หยุดกินแป๊บหนึ่งได้ไหม รบกวนละหยุดกินแป๊บหนึ่งนะ ข้าวโพด มันมาแล้วทุกคน เตรียมตัว เตรียมตัวไม่พลิก ก็ระเบิดเชอรี่นี่แหละจะต้องใช้ มันมาแล้ว ไหนมันอยู่ไหน มันอยู่ไหน มันก็ไม่โหดเว้ย มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นเว้ย เอาอยู่ เอาอยู่ ได้โปรดหยุดเดิน ขอร้องได้โปรดหยุดเดิน มันคือมันยิงเนยออกมาเหรอ มันยิงเนยหรืออะไรสักอย่างออกมานะทุกคน ลักษณะคล้ายๆเนย ขยายอาณาเขตต่อ ไม่รอ ไม่รอ เอาไป ไป ไป ยังไม่มีตัวโหดๆมาเลยว่ะทุกคน ป๋ารออยู่นะไอตัวโหดๆที่ทุกคนว่ามาเนี่ย มันจะเฟี้ยวแค่ไหน มันจะเฟี้ยวแค่ไหนฮะ มันจะเฟี้ยวแค่ไหน รอมานานแล้วป๋ารอมานานแล้วทุกคน ป๋ายังไม่เห็นตัวไหนที่มันเฟี้ยว สำหรับป๋าเลยสักตัวเดียว มันช่าง easy win เป็นอะไรที่ easy win มา ไอพวกซอมบี้ ไอพวกซอมบี้ ไหน ปีนมา เอากระถางเป็นตัวแท้ง นี่คือสูตรเอากระถางเป็นตัวแท้งทุกคน กระถางนี่คือตัวแท้งชั้นดีป๋าจะบอกให้ โอ้เดินมา